สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท CIVIL INTERTRADING จำกัดนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการประกอบโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ รหัสจะเป็น WD801 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับสินค้า 2 กล่องนะคะ กล่องนี้จะเป็นกล่อง2/2จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็นกล่องที่1/2นะคะ อันนี้จะเป็นตัวตู้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบนะคะ ก็จะมีในส่วนของสว่านนะคะ คัตเตอร์ แล้วก็มีค้อนยางนะคะ เราแกะกล่องแล้วนะคะ ลูกค้าสังเกตตรงนี้ค่ะ เชือกแดงๆตรงเนี้ย อะไหล่อะค่ะ ที่เป็นน็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะอยู่ตรงฝั่งที่เป็นเชือกแดงตรงนี้นะคะ ในกล่องนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของแผ่นไม้นะคะ แล้วก็อะไหล่มาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าในส่วนของอะไหล่ที่เขาให้มาค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์นะคะที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีคู่มือนะคะ มีราง มีล้อ มีบานพับนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยนะคะ หมุดไม้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีหมุดพลาสติกนะคะ มีน็อตนะคะ แล้วก็มีมือจับ ในนี้ค่ะ เขาก็จะแจ้งนะคะ เขาจะบอกเราบอกว่าอันนี้ค่ะ จะเป็นหมุดนะคะ ตัว A อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเรียกตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน็อตอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกเป็นมีตัวอักษรบอกนะคะ ตัวอักษรตรงนี้ค่ะ เราก็จะดูจากในคู่มือได้นะคะ ว่าตัว A อย่างเงี้ยค่ะ เขาให้มาทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ กี่ตัว 35 อย่างเงี้ยค่ะ พลาสติก 4 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีบอกว่าแต่ละอันนะคะ เขาให้เรามากี่ตัวจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วฝั่งเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีบอกว่าแผ่นไม้นะคะ แผ่นไม้หมายเลข1อย่างเงี้ยค่ะ แผ่นล่างอย่างเงี้ยค่ะ แผ่นไม้หมายเลข2อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแจ้งเรานะคะ แล้วก็ในใบคู่มือค่ะ เขาจะมีวิธีการประกอบให้นะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการใส่นะคะ ในส่วนของนี่นะคะ หมุดไม้นะคะ สลักเกือกม้านะคะ แล้วก็หมุดพลาสติกนะคะ สลักเหล็กตรงนี้ค่ะ หมุดเกือกม้าค่ะ ตรงนี้ในถุงอะค่ะ เขาจะเป็นตัว G นะคะ กับตัว G กับตัว H นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว G อันเนี้ยตัวนี้เป็นตัว H จะใช้คู่กันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยค่ะ สลักพลาสติกนะคะ จะเป็นตัว B นะคะ แล้วก็สลักไม้ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัว A กับตัว L นะคะ ใช้อันไหนก็ได้นะคะ A กับ L นะคะ วิธีการใช้นะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าแยกแผ่นไม้นะคะ แผ่นไม้จะใส่สลักไม่เหมือนกันนะคะ สลักเหล็กใส่เลข3 เลข4 เลข13 แล้วก็เลข14นะคะ นะคะ ที่เหลือจะเป็นตัวนี้ทั้งหมดนะคะ วิธีการใส่นะคะ ในส่วนของ สลักพลาสติกนะคะ ลูกค้าเห็นรูตรงนี้ไหม รูด้านนี้ค่ะ เราจะใส่หันออกมาด้านนอก ด้านนอกเขาจะมีรูอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเรายิงอะค่ะ เขาจะยิงน็อตตรงนี้ค่ะ เข้ามาที่รูนี้นะคะ ก็เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ค้อนนะคะ ใช้ค้อนนะคะ ตีเขาลงไป แบบนี้นะคะ ด้านข้างๆ เราก็จะใส่เนี่ยค่ะ หมุดไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ค้อน ตีเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของสลักเหล็ก ตรงนี้ค่ะ เขาจะมี สามเหลี่ยมตรงนี้เล็กๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ข้างนอกจะเป็น แบบนี้ นะคะ ให้ใส่ลงไปในรู นะคะ หันออกมาด้านนอกตรงนี้ นะคะ ข้างๆใส่หมุดไม้แบบนี้นะคะ ส่วนแผ่นไม้แผ่นไหนอะค่ะ ที่เขาไม่ได้มีรูให้ใส่สลักแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่สลักไม้ทั้งสองด้าน นะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ พอเราตอกหมุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมายิงรางลิ้นชักนะคะ ติดกับแผ่นไม้นะคะ แผ่นไม้ที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นแผ่นไม้หมายเลข3กับแผ่นไม้หมายเลข4นะคะ2แผ่นนี้นะคะ แล้วก็รางอะค่ะ รางลิ้นชักถ้าเราแกะมัดมาแล้วค่ะ มันจะมี2แบบ มันจะมีแบบหนึ่งที่เป็นแบบโค้งแบบนี้ค่ะ กับแบบหนึ่งที่เป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ อันที่เป็นอันโค้งอะค่ะ เราจะเอาไว้ยิงกับที่เป็นรางที่เป็นกับลิ้นชักนะคะอันนี้เราจะแยกไว้ก่อนนะคะ ที่เราจะใช้อะค่ะ จะเป็นในส่วนของเนี่ยค่ะ ตัวลิ้นชักที่เป็นแบบเรียบแบบนี้นะคะ วิธีการวางนะคะ ให้ลูกค้านะคะ วางล้อออกมาด้านหน้าที่เป็นด้านเรียบแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านปลายค่ะ จะเป็นด้านที่เป็นด้านที่ไม่ได้ปิดไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ รูต้องอยู่หันไปทาง หมุดเหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะมี mark มาให้นะคะ เราก็วางไปตาม mark แบบนี้ได้เลย แล้วก็จะใช้น็อตนะคะ ตัว F ในการยิงนะคะ ตัว F เขาจะอยู่ถุงเดียวกับตัว I นะคะ ตัว I จะมี2ตัว แล้วก็อันนี้เป็นตัว F นะคะ เวลายิงนะคะ ให้ยิงลงไปตรงๆนะคะ ไม่ให้เฉียงซ้ายหรือขวานะคะ ให้น็อตนะคะ เรียบไปกับรางลิ้นชักแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งอะค่ะ ก็เหมือนกัน คือหันปลายอะค่ะ มาด้านที่เป็นด้านนี้นะคะ แล้วก็ที่เป็นล้อค่ะ หันออกไปด้านนู้น แล้วก็ตรงที่เป็นรูอะค่ะ หันเข้าหมุดเหล็กนะคะ แล้วก็ใช้น็อตตัว F นะคะ ในการยิงแบบนี้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้แผ่นไม้นะคะ หมายเลข3นะคะ หมายเลข2แล้วก็หมายเลข6นะคะ ให้เรานะคะตะแคง แผ่นไม้นะคะ หมายเลข3แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแผ่นไม้นะคะ หมายเลข2ใส่เข้าไปนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ แผ่นไม้อะค่ะของเขาจะมี2ด้าน จะเป็นด้านที่ไม่ได้ปิดลายแบบนี้กับด้านที่ปิดลายนะคะ เอาด้านที่ไม่ได้ปิดลายอะค่ะ ไว้ฝั่งเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านที่ปิดลายอะค่ะ ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ใส่แผ่น เบอร์6นะคะ ด้านล่าง ช่องนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็น็อตที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นน็อตถุงตัว C นะคะ ถุงนี้นะคะ ในการยิง เราก็จะยิงไปที่ด้านข้าง ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะนำแผ่นไม้อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นแผ่นไม้หมายเลข4นะคะ มาใส่ด้านข้าง แล้วก็ยิงน็อตด้านข้าง อย่าลืมนะคะ เราต้องเอาแผ่น ไม้นะคะ บ้านที่ไม่ได้ปิดร่องแบบนี้นะคะ ไว้ฝั่งเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้แผ่นไม้หมายเลข1นะคะ กับน็อตตัว H อันนี้นะคะ เวลายิงน็อตตัว H นะคะ ลูกค้าเราจะยิงแค่บ่าตรงนี้พอนะคะ แล้วก็ยิงไปที่ตัวที่เป็นรูเล็กนะคะ นะคะยิงแบบนี้นะคะ ทั้ง4ที่นะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้แผ่นไม้นะคะ หมายเลข10นะคะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นแผ่นไม้หมายเลข17นะคะ มาต่อกันนะคะ ตั้งแผ่นไม้หมายเลข17ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาแผ่นไม้หมายเลข10อะค่ะ เอารูตรงนี้นะคะ เนี่ยรูตรงนี้ค่ะ มาใส่กับฝั่งนี้แบบนี้นะคะ ให้ฝั่งที่เป็นไม่ได้ปิดลายค่ะ อยู่ฝั่งเดียวกัน ส่วนฝั่งที่ปิดลายตรงนี้ค่ะ จะต้องอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วยกไม้ที่ได้ตรงนี้นะคะ มาใส่กับตัวที่เราประกอบไว้แล้ว ตรงนี้นะคะ ด้านข้าง ตรงนี้นะคะ ให้ใส่ฝั่งที่เป็นไม่ได้ปิดลายไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยิงน็อต เนี่ยค่ะยิงน็อตด้านข้างตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ นะคะแบบนี้นะคะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะแกะกระจกนะคะ อีกชิ้นหนึ่งของเรานะคะที่เป็นชิ้น2/2นะคะเพื่อที่จะเอากระจกอะค่ะมาใส่กับตัวตู้ของเราตรงนี้นะคะ เราก็จะนำกระจกนะคะมาตั้ง ข้างหลังแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ไป ตรงนี้ค่ะเขาจะมีรูเห็นไหมคะตรงนี้ค่ะจะมีรูของกระจกแล้วตรงนี้จะเป็นหมุดไม้อย่างเงี้ยค่ะให้เราขยับตรงนี้ค่ะรูเนี้ยค่ะเข้ามาที่หมุดไม้แบบนี้นะคะให้ตรงกัน ทุกอันที่เป็นหมุดไม้นะคะที่เราตอกไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะเราค่อยๆดันนะคะค่อยๆดันเข้าไปนะคะให้ชิด นะคะแบบนี้ พอได้แล้วค่ะเราก็จะใช้น็อตนะคะน็อตตัวยาวของเราอะค่ะ ยิงด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะค่อยๆยิงไล่ไปตามจุดที่เขามีรูให้อะค่ะยิงตามจุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้แผ่นไม้นะคะที่เรายิงน็อตไว้เมื่อกี้นะคะมาใส่นะคะใส่ กับที่เราประกอบไว้นะคะให้เนี่ยค่ะลูกค้าลองดูตรงนี้นะคะให้หันออกไปด้านนอกแบบนี้นะคะแล้วเวลาใส่อะค่ะดูให้ตรงนะคะเนี่ยค่ะเหล็กให้ตรงแล้วก็หมุดตรงนี้ค่ะให้ตรง แล้วค่อยกดลงไป ค่ะ ตรงนี้เราจะไม่ยิงน็อตนะคะแต่เราจะใช้วิธีการขันตรงนี้ค่ะ ขันสลักเหล็กของเรานะคะ ตอนขันอะลูกค้าก็ไม่ต้องขันแรงนะคะแล้วก็ยิงแค่แบบว่าพอให้แบบว่าตึงๆมือพอค่ะถ้าเราขันแรงเกินไปอะค่ะน็อตตัวนี้มันอาจจะระเบิดได้นะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้แผ่นไม้นะคะหมายเลข5นะคะในการใส่นะคะกับช่องรูตรงนี้นะคะกับที่เป็นด้านข้างของกระจกของเรานะคะ วิธีการใส่ค่ะให้ใส่หมุดอันนี้ลงด้านล่างแล้วก็ใส่อันนี้ค่ะหันเข้าด้านในนะคะ นะคะใส่ให้ตรง
แต่น้องพี่คลาย น็อต
ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ไม่ได้ค่ะ เราต้องคลายน็อตแผ่นหลังนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้อันนี้ค่ะ ขยับออกมานิดนึงนะคะ นะคะ ให้เขาดันออกมาแบบนี้นิดนึงนิดเดียวนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป นะคะ เราก็ใส่กดเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยิงน็อตนะคะ ให้ถ้าแบบว่าใส่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ ให้คลายน็อต ที่เรายิงไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราค่อยมาไล่ยิงให้สนิทอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือถ้าตรงนี้ค่ะ ถ้าใส่ยากอ่ะ ก็ไม่ต้องใส่หมุดไม้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไงอะค่ะ เราก็ต้องยิงน็อตตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ถอดในส่วนของหมุดไม้ตรงนี้ออกเลยนะคะ เราก็ยิงน็อตตรงนี้อย่างเดียวได้นะคะ อันนี้เราก็มานั่งไล่ยิงแผ่นหลังข้างหลังใหม่ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้นะคะ แผ่นไม้นะคะ หมายเลข9นะคะ 2แผ่นนะคะ มาใส่เป็นชั้นตรงนี้นะคะ 1ชั้นแล้วก็2ชั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น็อตนะคะ ตัวยาวในการยิงนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็ ยิงเหมือนกันค่ะ นะคะ แบบนี้ตอนนี้เราจะได้ชั้นเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาไล่ยิงข้างหลังนะคะ ที่เหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เรายังไม่ได้ยิงอะค่ะ เราก็จะมาไล่ยิงให้หมดเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบนะคะ รางลิ้นชักนะคะ เราจะใช้นะคะ แผ่นไม้นะคะ หมายเลข12 แผ่น13 14 แล้วก็15นะคะ น็อตที่จะใช้นะคะ จะเป็นน็อตตัว I กับน็อตตัว F นะคะ แล้วก็มีรางลิ้นชักนะคะ เราจะใช้นะคะน็อตนี่นะคะ เนี่ยค่ะน็อตตัว B นะคะ ยิงเหมือนเดิมค่ะ ยิงไปที่รูเล็ก 2ตัว แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่แผ่นนะคะ หมายเลข13 กับ 14 นะคะ ใส่ร่องให้ตรงกับด้านร่องนะคะ นี่ แล้วเราจะขันล็อกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้สว่านนะคะ ขันล็อกล็อกแค่พอแบบว่าตึงๆมือพอนะคะ เราก็จะใส่ แผ่นหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แผ่นไม้ นะคะ แผ่นนี้ หันมาด้านล่อง แล้วก็ใช้น็อตนี่นะคะยิง ด้านข้าง แบบนี้ค่ะ สองข้าง นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่รางลิ้นชัก วิธีใส่รางนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ นะคะ รางก็จะยาวไปตรงนี้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ปล่อยเขาให้ยาวออกไปด้านนอกนะคะ อันนี้เราก็จะใส่มาด้านข้าง ยิงให้เสมอนะคะ ให้เรียบไปกับแผ่นไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มือจับนะคะ มือจับนะคะ เขาก็จะมีน็อตมาให้นะคะ เป็นน็อตตัว E แบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการใส่อะค่ะ เราจะใส่มือจับข้างนอก แล้วก็ใส่น็อตข้างในนะคะ แบบนี้ นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ยิงน็อต แบบนี้ค่ะ อันนี้ลิ้นชักเราก็เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ ต่อไปจะเป็นการใส่บาน พับนะคะ บานประตูนะคะ น็อตนะคะ เขาจะให้มาในถุงนี้นะคะ แล้วก็บานพับอะค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปในล็อกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้น็อตยิง อันนี้เขาจะไม่ได้ให้รูมาร์กมาให้นะคะ เราก็จะยิงลงไปเลยตรงๆนะคะ นะคะ แบบนี้ นะคะ ยิงแบบนี้นะคะ ทางข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ พอยิงบานพับเสร็จนะคะ เราก็จะมาใส่มือจับนะคะ เราก็จะใส่น็อตฝั่งเดียวกับที่เป็นบานพับนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะใส่ มือจับนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบ นี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะยกบานพับนะคะมาติดกับตัว ตู้ของเรานะคะ อันนี้เขาจะมีเนี่ยค่ะรูมาร์กมาให้นะคะ1 2 1 2ตรงนี้นะคะ เราก็จะยิงข้างบนไว้ก่อนนะคะ1ตัวนะคะแล้วก็ข้างล่าง1ตัวยิงสลับกันไว้แบบนี้นะคะแล้วก็จะมายิงตัวน็อตที่เหลืออันนี้เรายังไม่ปรับนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรับในส่วนของบานที่หลังนะคะ บานตัวนี้นะคะเวลาลูกค้ายิงแล้วอะค่ะยังไม่ต้องตกใจนะคะว่าบานมันอาจจะไม่เท่ากันอาจจะขบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถมาปรับได้นะคะ ก่อนที่เราจะปรับบานประตูนะคะเราก็จะนำลิ้นชักที่เราประกอบไว้อะค่ะมาใส่ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ดูได้นะคะว่าอันเนี้ยค่ะ ขอบตรงเนี้ยค่ะเหลือเยอะเห็นไหมคะเราก็จะปรับในส่วนของขอบเนี้ยค่ะเข้ามาด้านใน วิธีการปรับนะคะถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะจะหมุนบานประตูเข้าแต่ถ้าหมุนออก ทวนเข็มนาฬิกาค่ะจะเป็นหมุนบานออกนะคะอันนี้เราก็หมุนปรับเข้ามาก่อนนะคะเวลานั้นเราก็ใช้มือลูบดูนะคะว่ามันได้หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะปรับนะคะปรับทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ให้แบบว่าเสมอกันนะคะ นะคะ ค่อยๆปรับ เราก็ดูว่าด้านข้างอะค่ะเสมอแล้วหรือยังนะคะ นะคะ แล้วก็จะดูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ว่าเสมอได้แล้วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาปรับในส่วนของรางลิ้นชักนะคะตรงนี้ค่ะฝั่งนี้จะสูงนะคะฝั่งนี้จะต่ำเห็นไหมคะเราจะหย่อนรางลิ้นชักฝั่งนี้ค่ะลงมานะคะให้เท่ากับฝั่งนี้นะคะ วิธีการทำนะคะให้ลูกค้าค่ะคลายน็อต ออกมาก่อนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะขยับนะคะ ยิงเข้าไปใหม่ค่ะเลื่อนตรงนี้ค่ะลงแล้วเราก็ยิงเข้าไปใหม่ ยิงรูใหม่นะคะไม่ได้ยิงรูเดิมนะคะเลื่อนลงมาหน่อยนึงนะคะแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเสมอนะคะ เท่ากันนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาแบบนี้นะคะ อันนี้ปรับทั้งบานประตูแล้วก็ลิ้นชักแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการประกอบเก้าอี้นะคะ การประกอบเก้าอี้นะคะ ก็จะมีแผ่นไม้นะคะ แผ่นไม้หมายเลข31 2แผ่นนะคะ แล้วก็แผ่นไม้หมายเลข32นะคะ แล้วก็แผ่นไม้หมายเลข34นะคะ แล้วก็แผ่นไม้หมายเลข33นะคะ แล้วก็ใช้น็อตตัวยาวนะคะ แล้วก็จะมีล้อ นะคะ แบบนี้ เราจะเริ่มจาก ให้นำหมายเลข31นะคะ ตั้ง แบบนี้นะคะ ตั้งก็คือให้หงายหมุดแบบนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเลขหมายเลข
2ครับ
32นะคะ มาใส่ ด้านข้าง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาหมายเลข31อีก1อันมาใส่ด้านข้าง นะคะ แล้วก็อันนี้หมายเลข34
ใช่ครับ
ค่ะ ใส่ตรงกลาง นะคะ ประกอบให้ขึ้นแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้น็อตตัวยาวยิง
30
เสร็จแล้วก็33นะคะ ใส่ข้างบน ใช้น็อตยาวนะคะ 4ตัวยิง
รถล้อ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ล้อนะคะ ในถุงล้อนะคะ เขาก็จะมีน็อตมาให้ เราก็จะใช้น็อตนะคะ จากถุงล้อเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ยิงล้อนะคะ เราจะยิงเนี่ยค่ะ ห่างจากอันนี้ค่ะ ขอบอะมาสักประมาณสัก2เซน ฝั่งละ2เซนแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ยิงชิดแบบนี้เลยนะคะ เราจะยิงเว้นเข้ามาหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิงน็อตลงไป แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ยิงแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกสี่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาคลายข้างๆนะคะ นิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใส่เบาะตรงนี้ค่ะ ลงไปได้นะคะ จะได้แน่นนะคะ แล้วเราก็ยิง เข้าไปใหม่แบบนี้นะคะ ตอนนี้เก้าอี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชั้นปรับนะคะ ที่เราสามารถปรับระดับได้นะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมดอะค่ะ3ระดับ 1 2 3นะคะ3ระดับนะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ ว่าเราจะเอาความสูงอยู่ที่เท่าไหร่อะค่ะ เราก็ใส่หมุดตัวนี้ค่ะ ลงไป ใส่ข้างหน้า1ตัวข้างหลัง1ตัวนะคะ ซ้ายนะคะ2ตัว ขวา2ตัวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่แผ่นไม้ เราก็ใส่ด้านที่เป็นด้านที่ ปิดลายอย่างเงี้ยค่ะ ไว้เนี่ยปิดลายอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ด้านนอกนะคะ นะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่นะคะพลาสติกปิดหัวน็อตนะคะ ให้ลูกค้าค่ะใส่ไปที่ ใส่เอาพลาสติกอะค่ะ ใส่ไปที่หัวน็อตแบบนี้ นะคะ ถ้าจะให้แน่นนะคะ เราก็สามารถใช้ค้อนตอกได้นะคะ นะคะแบบนี้ปิดลายหัวน็อตนะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกที่เลยนะคะ ที่มีหัวน็อตอยู่อะค่ะ เราก็จะใส่ที่เขาให้มาตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งของเรานะคะ รุ่น WD801 นะคะ รุ่นนี้ จะมีลิ้นชักนะคะ1ลิ้นชัก แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นที่เก็บของ แล้วก็มีเก้าอี้สตูให้แบบนี้นะคะ